โอเค สวัสดีครับ มาพบกับไอรินได้เช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน กระปุกไมล์นะครับผม กระปุกไมล์เวฟ Z นะครับ ก็ นี่นะฮะ นะครับผม นะครับ กระปุกไมล์เวฟ Z นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค แล้วก็นี่ก็ซีลล้อนะครับ กระปุกใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ตะกาเวฟ Z นะครับ เอ้ยตะกา ตะกาเวฟร้อยนะครับร้อยเวฟร้อยสิบไอคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเออแม่บ้านใช้สมบุกสมบันมากเลย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตะกร้าเหล็กนะครับ แข็งแรงน่าจะแข็งแรงกว่าตะกร้าเดิมนะครับ เพราะว่า ตะกร้า เอ่อ เดิมใช้มาสามสามสี่อันแล้วก็หักหมดนะครับ ส่วนมากจะเป็น หักช่วง น็อตนะครับ หักช่วงนี้นะครับ ส่วนมากจะหักช่วงนี้เลย แล้วก็จะหักไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็ น่าจะมาตรฐานอยู่นะครับ นี่ ครับ น่าจะแข็งแรง กว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม ก็ซื้อมาในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รู้ว่าแพงไปหรือเปล่า ถ้าใครซื้อถูกกว่านี้ คอมเมนต์บอกใต้คลิป โอเค งั้นก็ ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าใส่แล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ โอเค เราก็มาเริ่มถอดกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะ ถอดน็อตล้อนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับผม ครับผม แล้วก็เบอร์สิบสี่นะครับ จับฝั่งนี้ โอเค ถอดน็อตนะครับ โอเค ถอดไม่ยากนะครับล้อหน้านี่ มันก็ ถ้าเรา ทาจาระบีไว้มันก็จะ ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับผม ก็ถ้าก่อนจะใส่น็อตทุกครั้งฮะก็จะจาระบีป้ายไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เผื่อ เราถอดในรอบต่อไปมันจะได้ถอดง่ายนะ นะครับออกมาเรียบร้อยครับของเก่านะครับส่วนนี้ของใหม่ ไม่ใช่ลง แล้วก็ ใส่ของใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ ก่อนจะใส่ก็ทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับผม มี มีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลาตัดซองนะครับ ตัดซองซีลหรือสีซองอะไรก็แล้วแต่นะครับผม ให้ใช้คัตเตอร์ตัด หรือไม่ก็กรรไกรตัดให้ตรงนะครับผม เผื่อถ้ามันไม่ตรงรุ่นนะครับ จะได้เอาไปคืนร้านได้นะไปแลกไปเปลี่ยนร้านได้นะครับผม ซึ่งร้านเขาก็จะ ซีลใหม่ได้นะครับ แต่ก็ให้วัดก่อนนะครับ วัดของเดิมนะครับ วัดของเดิมกับของใหม่นะครับ ว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับอย่าให้ซีลเลอะนะครับผม หรืออย่าให้ชิ้นงานเลอะนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ตรงก็ไป เคลมเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ทางร้านเขาแนะนำผมมาแบบนี้นะครับผม แต่ก็ อาจจะไม่ได้ทุกร้านนะครับแต่ยังไงก็ ลองทำตามที่ผมบอกดูแล้วกันนะครับผมหรือไม่ก็ถามที่ร้านก่อน เผื่อร้านเขาจะแนะนำเรามานะครับ ถ้าเราไม่มีเอ่อ ตัวอย่างไปเทียบนะครับผมสมมุติว่าเราไม่ได้ถอดตัวอย่างไปเทียบนะครับ เราเอามาเปลี่ยน ถ้ามันไม่ตรงก็จะได้เอาไปเคลมได้นะครับผมโอเค ส่วนอันนี้ตรงรุ่นนะครับ สวัสดี ก็จระบีนะครับ ตัวใหม่จะให้มาน้อยมากนะครับผม ก็จะอ่า นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับน่าจะเห็น แค่นี้นะครับผมเราก็ควรจะใส่เพิ่มไปอีกเล็กน้อยนะครับผม เนี่ย จระบีก็ของเราก็สีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ใส่กันเลย ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะครับผม ก็ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ ก็ทำความสะอาดแกนสักนิดนึง นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับเป็นอ่าอันว่าก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็นี่นะครับอันนี้ก็ซีลเก่านะครับผม ก็มีรอยแตกแล้วนะครับผม ก็ กระปุกเบรกเก่านะครับผม นี่นะครับแต่อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็น อะไรเผื่อ ตัวนี้อาจจะแตกหรืออะไรยังไงนะครับผม อันเก่านี้มันแหว่งตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ ครับผมแต่ก็ถามว่าเก็บไว้ได้ไหมก็เก็บไว้ได้นะครับผมเผื่อจะเป็นอะไรได้นะครับเล็กๆน้อยๆยามที่เราไม่มีนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ เคี่ยวนะครับก็ทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันบิดหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับก็ลองเทสดูแล้วก็ รู้สึกว่าไมค์มันจะนิ่มสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะ เทสแล้วก็ลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่า ไมค์มัน นิ่มแค่ไหนนะครับมันคือมันนิ่มมากนะครับซัดออกไปเมื่อกี้ก็ ความเร็วอยู่จะประมาณห้าสิบแต่ไมค์ขึ้นอยู่เกือบ เกือบเกือบหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบนะครับผมถือว่านิ่มมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับผม ก็ ซึ่งก็เป็นคลิปต่อจากการเปลี่ยนปั๊มเบรกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายไมล์แล้วก็มาเปลี่ยนกระปุกเบรกตัวนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กดฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับ คลิปช่องน้อยๆนะครับ ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับในการ เอ่อเป็นสไตล์ในการชอบรถนะครับ ชาวสองล้อทุกคนนะครับผมสำหรับรถเล็กนะครับรถเล็กส่วน รถบิ๊กไบค์ ทุกคนชอบกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบ การรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ